นไม้เก่งที่บอกที่พูดไม่ใช่ฝีมือคุณย่านะเนี่ยเห็นไหม ฝีมือคุณปู่ <laughs> คุณย่าทำอะไรคุณย่าก็นั่งเฝ้าหน้าจอ อันที่ก็เยอะอยู่เยอะอยู่เนี่ย นะคะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะก็เยอะอยู่นะวันนี้คุณย่าพาชมตรงนี้แหละ หน้าบ้านตัวเองนี่แหละดอกไม้ตัวเองนี่แหละแต่ไม่ใช่ฝีมือตัวเอง คุณย่าปลูกต้นไม้ปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นหรอกเขาบอกมือร้อน <laughs> บอกมือร้อนปลูกต้นไม้ไม่ค่อยงามนะคะ ตอนแรกนั่งอยู่ในบ้านตอนนี้เริ่มเดินแล้ว คือ FC อยู่ข้างในนะคุณปีเตอร์ถ้าเกิดเมมอะไรแล้วคุณย่าไม่ได้อ่านขอโทษด้วยนะ คุณย่าถือออกมาถ่ายหน้าบ้านเฉยๆไม่เห็นคอมเมนต์เลย <laughs> แปลก ไม่เห็นคอมเมนต์เลยไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะคะ ให้ดูไม่เยอะหรอกให้ดูแค่แบบนี้แหละเพราะว่า อุบไว้ดูรอบหลังด้วย <laughs> อุบไว้ให้ชมรอบหลังด้วย ถ้ามีธุระมีอะไรทำได้นะคะคุณปีเตอร์ไม่ต้องเป็นห่วงคุณย่าเด้อไม่ต้องเป็นห่วงคุณย่าเด้อ คุณย่าก็นี่แหละประมาณนี้แหละ ถ้าธุระเสร็จก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็จะเล่นอยู่แบบนี้แหละ เล่นกับเพื่อนบ้าง งานบ้านนิดหน่อย ถึงเวลาก็ไปรับหลานอันนี้คือชีวิตประจำวันของคุณย่าน้องมีตังนะคะ โอ้ยแต่ดูในโทรศัพท์คุณย่าไลฟ์สดทำไมสีแจ่มมากสีสวยมากเลยนะคะ บอนสีไม่ใช่เฉพาะมีอยู่ข้างในนะแล้วก็มีต้นอันเนี้ยข้างในอ่ะเห็นไหมคะข้างในตัวเนี้ย สวยนะเนี่ยต้นเนี้ย เขาเรียกต้นอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละคุณย่าจำไม่ได้แต่คุณย่าชอบมาก ชอบอะไร เขาอึดไง <laughs> ปลูกง่าย น้ำไม่ต้องเยอะ นี่จะบอกว่าไม่ใช่มีเฉพาะในบ้านที่คุณย่าไลฟ์สดนะนอกบ้านคุณย่าก็มีลมโอ้ยลม เย็นสบายนั่งเลยดีกว่าเรา ลมเย็นสบายนั่งเลยดีกว่า แล้วไม่ใช่แค่มีสวนมุมเล็กๆของคุณย่านะคุณย่ามีคนเฝ้าสวนด้วยนะ อยากเห็นคนเฝ้าสวนคุณย่าไหม นี่ไง <laughs> คุณย่าจะตัดไฮไลท์ตรงมีคนเฝ้าสวนด้วยดีไหมเนาะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมหน้าตาน่ารักมากเลยอ่ะคนเฝ้าสวนคุณย่าเนี่ย คนเฝ้าสวนคุณย่านะเห็นไหมนะคะ มุมเดียวนี่แหละพอได้ดูนะคะ พอได้ดูพอได้แบบว่าสดชื่นบ้างนะคะ ข้างบนก็จะประมาณนี้มีต้นมะกรูดเด้อเนี่ย มะระแอบขึ้นต้นมะกรูดคุณย่า สั่นไหมเนาะกล้องนี่เนาะคุณย่าถือกล้อง ถ้าสั่นถ้าอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ระบบจ๋า ตัดช็อตตรงที่มีคนดูแลสวนให้คุณย่าด้วยนะ คุณย่าอยากได้คนดูแลสวนไปอวดเพื่อนๆ <laughs> เราสามารถมีคนดูแลสวนตัวเล็กๆของเราด้วยนะคะเฮ้ยดูดิน่ารักไหม นานแล้วมันนานมากแล้วเขาก็เลยแบบว่า เหมือนเก่า <laughs> แล้วรู้ไหมว่า3ตัวเนี้ยคุณย่าได้มายังไง มีคนเขาให้มา เขาให้คุณย่ามานะคะ ที่บอกว่า มีมะละนี่ไง มะละเขาแอบขึ้น ต้นใบต้นมะกรูดคุณย่าหน้าบ้านคุณย่ามีต้นมะกรูดเด้อเนี่ย แล้วอันนี้เป็นต้นเขาเรียกต้นหงอนไก่ใช่ไหมเนี่ย ขึ้นน่าจะเดี๋ยวก็มีดอก นี่ไงต้นมะกรูดคุณย่า ผูกติดตรงประตูไว้เลยนะคะ ผูกติดประตูไว้เลย เนี่ยพาลงมาอย่างนี้เลยนะคะ สวย